ก้องซด พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอรับ
ก้องซด
พอดมูครับ
นี่นะคะพูดแทนกันเนาะวันนี้สองเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาไม่อยู่นะ
อ่า ไม่อยู่ไม่อยู่นะฮะ
เราก็เลยมาแทนนะคะแต่วันนี้ไม่ได้มาแทนธรรมดานะคุณผู้ชมขาวันนี้มีอาหารแบบแปลกอ่ะเธอเคยดูหนังไหม
ครับ ทำไมฮะ เคยหนังเรื่องอะไรครับพี่ผัด
มีปืนไหม
อ๋อ มีฮะ
อะไรนะดำดำดำด้านอะไรนะ
เงาหรือดำด้าน
เงาหรือดำด้าน
ปืนสั้นหรือปืนยาว
ปืนจ้าหรืออัดแก๊สหรืออัดลมจำได้ไหม
<laughs> จำได้จะทำไมอะพี่ผัด
ไม่ไม่น่าเชื่อว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะสร้างความประทับใจให้กับเจ้าของร้านท่านนี้
จริงเหรอ
เดี๋ยวให้เขาเล่าแล้วกันว่าทำไมถึงมาจากหนังเรื่องนี้นะคะ
ครับผม
ขอต้อนรับร้านที่ชื่อว่าร้าน
ข้าวหน้า
ข้าวหน้านะคะ
นะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณอิงครับ คุณอิงสวัสดี
คุณอิงสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่
ะ สวัสดี
คุณ
ะ
ค่
อิง
ยังไงอะคุณอิง
ะ
ยังไงฮะ
ก็จริงๆร้านข้าวหน้าค่ะ เราอยากทำคอนเซปต์เอาใจคนรุ่นใหม่หมายความว่าแต่ยังคงอะรสชาติอาหารไทย
ครับ อ๋อ
ถ้าพี่ๆได้ชิมแล้วคือรสชาติจะแบบไทยจ๋าเลย แต่เรานำเสนอแบบคนรุ่นใหม่ แล้วก็ใส่ detail ใส่ความสนุกเข้าไปในเมนูค่ะ
อ่าฮะก็คืออยากสั่งอะไรก็ไอ้นั่นหรือไอ้นี่อันนี้มีอันนู้นอันนั้นไหมแล้วถูกไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ ถูก
คะ
คือ
ต้องเหมือน customize ได้ดี
เขาจะหมายไม่ได้
ไอวายได้
บอกเลยนะคุณผู้
อืม
ค่ะ
ชมจริง ๆ แล้วร้านข้าวหน้าเนี่ยที่จันทบุรีอ่ะคือดังมากพี่ผัด
ใช
ดังมาก
่
ๆ เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ครับดีใจมากที่มาเปิดที่กรุงเทพด้วย ที่กรุงเทพมีสาขาด้วย
เขามีกี่สาขา
ตอนนี้อ่ามีทั้งหมด สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ไหนสิบเอ็ดสาขาแต่คือที่มาก็คือเอ่ออะไรนะไปเข้าตีเมืองจันทร์
ว้าว ครับ
<laughs> คือเขาเป็นอันนี้เลยนะคะมาจากจันทบุรีนะคะคุณดูแล้วกันเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทิ้งความเป็นซีฟู้ดที่เด็ดๆของจันทบุรีให้คุณอิงแนะนำดีกว่าว่าจุดเด็ดจุดเด่นของแต่ละเมนูของคุณอิงเนี่ย
<laughs> ว้าว ครับผม ได้เลยฮะ
ที่มีความเป็นจันทบุรีเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับผม
ได้ค่ะ
ดำๆนี่อะไรคะน่าทาน
อันนี้จะเป็นอ่าบวกเข้ากับสไตล์ความสนุกเลยค่ะ เป็นข้าวหน้าเปาบุ้นจิ้น ก็คือหมึกผัดน้ำดำหมึกผัดกับดีหมึก
คืออะไรอ่ะ
สีดำคือเปาบุ้นจิ้น สีขาวคือจั่นเจา แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเปาบุ้นจิ้น อันนี้ก็คือมีคอน
ช่างคิดเนอะ
อ๋อ
เซปต์เป็น Creative Food ค่ะ
อุ๊ย อุ๊ย create มาก
เออแล้วรสชาติอันนี้เป็นเป็นอะไรเป็นเผ็ดหรือเป็นอะไรคะ
เป็นกลมกล่อมจากซอสค่ะแล้วก็จะมีรสชาติเผ็ดจากอ่ากระเทียมกับพริก
อุ้ยเดี๋ยวชิม
อ๋อ
เล็กน้อย ลูกค้าสามารถเลือกความเผ็ดได้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดไปทานที่ร้าน
ค่ะ
อ
ค่ะ
แหมได้ปลาหมึกได้หมึกดำมันก็เก๋แล้ว
า
ใช่
ใช
นะ
ค่ะ
่
เมนูนี้เป็นกั้งเหรอคะ
ต่อไปจะเป็นกั้งค่ะ กั้งตัวนี้จะเป็นกั้งอ่าบ้านเราเลยค่ะบ้านจันทบุรีตราดประมาณนี้เลย ก็คือจะเป็น
ว้
ว้าย
ตัวที่เราคัดไซส์ออกมาแล้ว
าว
ไหน
รสชาติก็คือจะหอมพริกไทยดำนะคะ
โอ้โฮ
เพราะว่า base ซอสเนี่ยทำมาจากพริกไทยพันธุ์ดีของจันทบุรีค่ะ
จันทบุรีเขาดังโดดเด่น
อา
ใช่
เรื่องพริก
นะ
ค่ะ
ไทยเมนูไหนที่มีความเป็นจันทบุรีอีกคะ
โอเคครับ
กุ้งจันกวานค่ะเมนูหน้าสุด
ไหน
นะฮะ
นี่เหรอคะ
เลยค่ะพี่แบบใช่ค่ะตัวนี้จะมีหน่อกระวานอ่อนๆแล้วก็กัดเข้าไปก็คือจะเป็นสมุนไพรที่เรากำลังสนับสนุนให้อ่าเขาเรียกอะไรเป็นเป็นสมุนไพรท้องถิ่นที่เป็นพืช
คุณผู้ชมคะ
ครับ
เศรษฐกิจด้วยค่ะ
อ๋อ
หอมไหมนะ
โอ้โฮ ถือว่าคือ represent ความเป็นไทย
ว้ายหอมมาก
ความเป็นจันทบุรี แล้วก็วัตถุดิบนี่คือสดอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีหลายเมนูที่เหมือนเป็นญี่ปุ่นนะคุณนะ
นั่นเองครับ
ไม่ญี่ปุ่นเลยค่ะพี่ผัดไทยเรานำเสนอแบบญี่ปุ่นเพื่อที่จะ
ใช่
up value ให้เขาแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
รสชาติยังคงแบบไทยอยู่เลยค่ะ
ครับผม เรียก
ตัวนี้ตัวนี้เข้ากับรายการมากค่ะแซลมอน
ยุ
หน้าลาบสายมู
อ๋อนี่
อะไรนะอะไรนะ
เป็นแซลมอนหน้าลาบสายมูทองคำเปลว
อุ๊ย
ถ้าพี่ผัดไทยดวงตกสามารถทานอันนี้ได้เสริมดวงได้ด้วยค่ะ
โอ้ย งั้นไม่เอาดีกว่าไม่
นี่
มัน
คุณผู้ชม
อยากดวงตก
สนุก ก็คือเป็นคอนเทนต์ให้แบบ
นี่ เป็นคอนเทนต์ได้เลย
อ่าลูกค้าสนุกกับเราไปด้วยค่ะ
พี่เจิ้นพี่เจิ้น
ครับผม
พี่เจิ้นหนูหยิบปลาหมึกนั้นขึ้นโชว์คุณผู้ชมหน่อยสิตัวใหญ่ใหญ่อะไรนะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ลูก
เป็นหมึก เป็นหมึกทางเราเลยค่ะ เป็นหมึกทางจันทบุรี ตัวนี้ก็คือเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าไปทานที่ร้านก็จะได้ portion แบบนี้เสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าคอนเซปต์เราคือจานด่วนตรงปกอร่อยหมดไม่ว่าหน้าไหนค่ะ
นี่จานด่วนตรงปกไม่ว่าหน้าไหนถูกไหมคะ
อืม ครับและที่สำคัญคือผมรู้สึกว่า คือทางร้านเนี่ยคือแบบมีความสนุกในการกินด้วยนะครับ
สนุกยังไงอ่ะ
สนุกยังไงครับ?
ก็อ่าเราจะได้ experience ในการทานใช่ไหมคะ อย่างเช่น หิวจะได้แค่อิ่มท้อง แต่ถ้าไปร้านหนูก็คือเช็คแชร์โชว์ได้ด้วย เช็คอินบนเฟซ
เช็ก อะ
บุ๊กอ่า
เริ่มจากเช็กก่อน เช็กคือยังไงครับ?
เช็คอินบน Facebook เพราะว่าหน้าตาที่เสิร์ฟเป็นแบบนี้เลย
เขาดัง
อ่
อุ๊ยแต่จริงนะ
นะเออ
าค่ะ
คือถ่ายรูปแบบ โอ้โฮอวดเพื่อนได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็แชร์ก็คือแบบพอใครเห็นก็อยากจะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สามารถโชว์ได้ด้วยว่ามื้อนี้ของเราอ่ะพิเศษยังไง
ครับผม อ
ว้าวแช
อ่า
า
ร์แล้วได้อะไรพิเศษไหมได้ได้โปรโมชั่นอะไรไหม
ที่ร้านตอนนี้จะมีโปรวงล้ออยู่ค่ะก็คือ
ยังไง
อืม
ถ้าเกิดว่าเอ่อถ่ายรูปอาหารแล้วก็เช็คอินค่ะ ทานครบ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทจะได้เล่นโปรวงล้อ
อ
อ่
ก็หมุนืตามดวง
ม
า
ตามโชคได้เลยค่ะอ่า
เอาล่ะค่ะที่กรุงเทพอยู่ที่ไหนคะ
ที่กรุงเทพตอนนี้จะมีที่ปตท Flagship วิภาวดีค่ะ หกสิบสอง
ค่ะ
อยู่ติดกับสโมสรตำรวจเลย
อืม
ครับ
แล้วก็ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ
ครับ
อืม
ตึก True Digital หนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้น สอง นะคะ
อืม
อ่า
True Digital หนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นสองนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไปได้เลยนะวัตถุดิบเอามาจากจันทบุรีซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ หรือว่าถ้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจริง
เออ
ๆ นะครับ เรามีหลากหลายสาขามากนะครับ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook อะไรนะครับ?
ใช่ค่ะ ก็คืออ่าเพจหลักจะเป็นข้าวหน้าจันทบุรีนะคะแต่สามารถ
ครับ
add ไลน์แอดได้เลยค่ะ จะมีน้องคอยตอบแล้วก็จะมีข้อมูลของทุกสาขาเลยค่ะ
ขึ้นหน้าจอแล้วเนี่ยถ่ายไว้ก่อนเลย
ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่าขออนุญาตนิดนึงนะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ครับ
เข้าสู่ช่วงต่อไปแต่ช่วงนี้ขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะละครเวทีนะคะแผลเก่า The Musical นะคะจริงๆเล่นไปแล้วแล้วกลับมา restage ใหม่คุณขาได้รับความนิยมมากเป็นการกลับมาของโศกนาฏกรรมความรักอมตะนะคะที่จะพาเรากลับไปสู่ทุ่งบางกะปินะเมื่อก่อนเมืองกรุงทุ่งบางกะปิใหญ่โตมากนะคะก็เป็นเรื่องของขวัญเรียมละค่ะชีวิตที่มันแปลเปลี่ยนเนาะความรักวัยเด็กกับโตแล้วมันเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวกันไปเนาะเพราะว่าน้องเรียมเขาต้องเข้าสู่สังคมไง
ใช่ครับ ครับ ใช่เลยครับ
เรื่องนี้นะคะเป็นครั้งแรกของเวทีซังทรูหรือมิวสิคลนี่นะร้องทั้งเรื่องคุณ
ใช่ครับเรียกได้ว่าทั้งหมดนะครับผ่านความเป็นลูกทุ่งและลูกกรุงนะครับ
ร้องทั้งเรื่อง
ปะทับเอ่อ
จ้ะ
ปะทะกันด้วยเสียงเพลงนั่นเองครับ เตรียมพบกับละครเพลงที่คุณจะลืมไม่ลงนะครับ ได้วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ M Theater สามารถจองบัตรได้ที่
จ้ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดรีมบ็อกซ์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นั่นเองครับ
ใช่ค่ะคุณดิฉันท้าให้ไปดูตอนแรกกับตอนจบ
ทำไมฮะ
เป็นภาพที่หาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
จริงเหรอ
ทำได้ยังไง
ว้าว
อ่าตอนจบยิ่งเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ
ครับผม
อ่านะคะขอเชิญไปดูอ่ะพักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ได้ครับ
ก้องซดพชร์มู
มา
มาฮะมาชิมเลยฮะอุปกรณ์พร้อมมากนะฮะ
ต้องชิมแล้วทำหน้าที่แทนคุณผู้ชมพี่ผัด
ใช่ค่ะลองชิมได้เลยค่ะ
ได้เลย
ขอจองเปาปุ้นจิ้นเลย
ได้เลยนะฮะ
แล้วหนูเอาอะไรลูก
ผมนะฮะคุณนี้คุณนี้แนะนำอะไรมาฮะ
หน้ากั้งหน้ากั้งเลยค่ะ
หน้ากั้งเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะโอเคฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่าทางร้านเนี่ยคือแบบโอ้โหแบบเอาใจ
ใช่
Gen Z มากจริงๆนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเอ่อมีตัวเลือกในการทานหรือว่าอยากทานที่ไม่เหมือนกันก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สั่งได้เลย
ไม่ผัก
นู่นนิดนี่หน่อย
ไม่ผัดไม่ผักเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากค่ะไข่ออนเซนไข่ลูกไข่ดาวเป็ดไข่เจียวไก่ก็คือมีหมดเลยค่ะ
จริงเหรอ มีหมดเลย
คุณผู้ชม
แล้วก็ได้ข่าวว่า
เปาปุ้นจิ้นแล้วนะ
อ่าได้เลยครับพี่ผัด
ใช่
test test ได้เลยฮะ
จะหอมพริกไทยดำแน่นอนค่ะจานนี้เพราะว่าเราคิดคอนเซปต์มาก็คือพริกไทยพันธุ์ดีจากจันทบุรี
ว้าย
ได้เป็นไงพี่ผัด
ว้ายรสโลรสโลอืม
ดีไหม
แล้วก็จะมีทานกับสูตรน้ำปลากวนค่ะพี่
ดีไหมฮะ นะ
ของของเราเองเลยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำปลาทั่วไปนะคะเรากวนเองก็คือจะไม่เค็มมากแล้วก็
กวนเองเหรอฮะ อ๋อ
ทานแล้วสดชื่น
ครับผมนะฮะได้ข่าว
คือถ้าเกิดคนไหนไม่ชอบหวาน
ได้ที่ร้านบอกว่ามีน้ำซด
ใช่ค่ะ
น้ำซดคืออะไรฮะ
แถมนะแถมนะ
น้ำ อ่าน้ำซดก็คือน้ำซุปที่เราครีเอทีฟขึ้นมาแต่ห้ามเรียกน้ำซุปนะคะต้องเรียกน้ำซด
น้ำ
อ่า
นะฮะเพราะว่าทานแล้วคือต้องซดเลยครับหยุดไม่ได้เลยแต่ว่าน้ำซดเนี่ยก็คือสามารถเลือกได้ด้วย
เท่านั้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลือกสาหร่ายไทยหรือวากาเมะเต้าหู้ไข่หรือเต้าหู้ขาวจะเลือกถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่ได้หมดเลย
ครับ
อืม
ค่ะ
โอ้แต่นี่ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาเจาะไข่แดงนะคุณผู้ชมนี่โอ้
ใช่
อืม
โหแบบสั่งไปเนาะนี่ไข่แดงป้ายแบบนี้เลยนะฮะ
ว้ายน่าทาน
แล้วก็ขออนุญาตนะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ทานข้าวนะดูนะฮะกั้งตัวใหญ่มากนะฮะ
ไอ้ <laughs> แหมคนชิมก็น่าทานเนาะ
อื้อหือ พี่ผัด
อร่อยไหมฉ่ำไหม
คุณนิ้ง ขอบคุณมากเลยที่แบบมาเปิดที่กรุงเทพนะฮะคุณผู้ชมดีมากกั้งไม่ต้องพูดถึงความสดไข่ความนัวรสชาติเข้มข้น
ค่ะ
ใช่
คือแบบหน้าตาสวยรสชาติอร่อยมากเลย
ท้าให้ชิมอีกหลายเมนูนะคุณผู้ชมขาไปได้นะคะถ้าที่กรุงเทพอยู่ที่ไหนคะ
อุ๊ยอร่อยอ่ะ โอ้โห
ก็คือวิภาวดี หกสิบสอง ค่ะ เป็น flagship ติดกับสโมสรตำรวจเลยนะคะหรือว่าสะดวกในเมืองก็จะเป็นสุขุมวิท
จ้ะ ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง อยู่ชั้น สอง นะคะ ร้านสีส้มๆ แต่ง mood and tone สวย คาเฟ่น่านั่งมากค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้า
ครับผม
ค่ะ
เกิดว่าเป็นออนไลน์นะคะคุณผู้ชมค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันโทรไปถามได้เลยดีกว่านะคะที่เอ่อศูนย์หกสองนะคะหกเก้าห้าห้าสี่หกห้าเนาะแล้วก็ไลน์เป็นข้าวหน้าเลยเนาะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ข้าวข้าวหน้า .th เลยค่ะ จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบ
ค่ะ
พี่บาทอันนี้ผมบอกเลย
อะไร
นุ่มค่ะอันนี้
อร่อยจะต้องกราบเลยนะเพราะว่า
คอลลาเจนเหรอ
ใช่ค่ะ
คอลลาเจนคือแล้วมันหอมหอมใบกะเพรา
ว่าอยากทาน
อุ๊ยดีมากเลยแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่าใครคิดว่าสั่ง เดลิเวอรี่ มันจะเซ็งมันจะจืดมันจะไม่อร่อย
อ่า
นี่
ทางร้านใส่ใจมาก
แพคเกจจิ้ง
มีความใส่ใจ
ดู แพคเกจจิ้ง
แยกให้
ใช่
ด้านในแยกให้ด้านในจะเป็น
อย่างนี้ ไม่ต้องกลัวกระแทกกลับปน
ข้าว
ใช่ค่ะ
นะ
ไข่และกับอยู่ด้านบนนะฮะแบบนี้นะถือว่าใส่ใจมากเลยนะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ตัวเองขอโชว์หน่อยเขามีน้ำเด็ดน้ำเด็ดน้ำดื่มเด็ดอันนี้เป็นมะปี๊ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาปี๊ดเหรอ
มะปี๊ดเป็น
เป็นพืชเป็นพืชที่ปลูกกันเป็นเยอะๆมากเลยที่จันทบุรีค่ะรสชาติจะหอมเหมือนส้มเปรี้ยวเหมือนมะนาวแต่ว่าสดชื่นค่ะ
คุณชื่นใจอ่ะ
อยู่ดีไหม
ติดใจกั้งใช่ไหมน้ำมะปี๊ดก็ชื่นใจมากนะคะ
กั้ง กั้ง ผมขออนุญาตย้ำย้ำเอามาย้ำกั้งอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองอย่างอื่นดีกว่านะฮะมีเมนูไหนแนะนำอีกไหมฮะ
อ่าฮะ
หน้าลาบสายมูค่ะตัว
ที่จะต้องทานเลย หน้าลาบสาย
น่ารัก
นี้
มูได้
สายมู
ล
เลย
ค่ะ
อลิงสระอาพอสำเภาค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนอ่าเราครีเอทีฟมาให้เข้ากับยุคกับสมัย
หน้าลาบ นี่คุณผู้ชม นี่มีทองคำ
โปะมากับทองคำเปลวเกรด
โอ้โห
A ทานได้ค่ะ
แหมนี่ดวง
food grade food grade
อยากดวงดีต้องกินเมนูนี้เนาะ
ดวงอยากดวงดีเลยนี่
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมนะ
ตัวเองบอกช่องทางการติดต่ออีกที
ได้ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่าไม่โทรหรือว่าเราสามารถติดต่อทางไลน์ได้ at sign นะคะ k a w n a dot t h นะคะ แล้วเข้าไปเลยก็จะเจอน้องแอดมินคอยตอบ มีทุกสาขา มีลิงก์ Delivery พร้อมสรรพในนั้นเลย
คุณผู้ชม
ตัวเอง
ค่ะ
Delivery Grab เนาะ
ใช่ค่ะ มี Grab มี ไลน์ แมน ค่ะ ทั้งสองเจ้าเลย
Grab พิมพ์ขวัญข้าวเอ้ยข้าวหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พิมพ์คำว่าข้าว
อืม
อื้อหือ
หน้าหรือว่า K A W N A ได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณ
ตอนนี้จัดโปรอยู่ด้วยใน
โปรยังไงลูก
ในใน Grab ค่ะ จะเป็นอ่าร้านเล็กจัดโปรลด แล้วก็จะมีอ่าลดค่าส่งด้วยค่ะ ช่วงนี้ใน Grab สามารถกดชิมได้เลยนะคะ
ครับผมนะฮะเรียกได้ว่านะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่ทานเผ็ดไม่ทานเผ็ดผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วก็ในช่วงเวลาเร่งรีบ
ใช่ค่ะ
ทางร้านเสิร์ฟอาหารไวมากเอาใจคน Gen Z ที่สำคัญคือรูปสวยอาหารอร่อยแล้วก็
อืม ไป
สามารถเลือกตอบโจทย์ความต้องการได้เลย
ไปอัพรูปสบายเลยเนี่ยถ่ายแล้วลงอัพรูปสบายเลยเขาแต่งหน้าไว้เอาไว้ให้เราอัพรูปเนาะ
สบายเลยสบายเลย นะฮะ
จานด่วนตรงปกอร่อยหมดไม่ว่าหน้าไหนค่ะฝากด้วยนะค
เอ้ย
ครับ
ะ
แน่นอนจริง
ผมอ่ะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งช่องทางการติดต่อครับช่องทางการติดต่อ
ๆค่ะ
ค่ะ at sign นะคะ k a w n a dot t h ค่ะ เราจะมีข้อมูลทุกสาขาอยู่ในนั้นด้วยเลยนะคะ
ตัวเองบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูมีส่วนลดไหมอ่ะ
รับไปเลยค่ะ ไม่ต้องลด รับไปเลยน้ำซดค่ะ ไปเลือกเต้าหู้ไข่เต้าหู้ขาวไปเลือกสาหลงสาหร่ายเลือกได้เลยค่ะ
ว้าว
รับไปเลย เพียงแค่บอกว่ามาจากก้องซดพชร์มูค่ะ
ครับอ่ะเน้นย้ำสาขาอีกหนึ่งครั้งว่ามีสาขาไหนบ้างครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ที่จันทบุรีนะคะ เป็นสาขาหลักสาขาแรกเลย สาขาที่สองจะเป็นอ่า พี ที ที Golden Avenue อยู่ในระยองนะคะเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่างศิลาพญาสัจจานะคะ แล้วก็มีบ้านฉางค่ะ แล้วก็มีวิภาวดี หกสิบสอง True Digital หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้รามคำแหงเปิดเป็นสาขาล่าสุด กำลังก่อสร้างอยู่ที่เยาวราชและวชิรพยาบาลนะค
โอ้ยเฮงเฮ
อุ้ย
ะ
งเฮงเนาะ
เฮงๆเลยนะฮะ
อ่
ค่
อ่ะอย่างที่บอก
า
ะ
ไปครับว่าวันนี้ครับบอกเลยครับว่าข้าวหน้านะครับร้านข้าวหน้าอร่อยมากไม่ใช่อร่อยธรรมดาอร่อยจนต้องกราบเลยนะฮะ
กราบเลยค่ะ
ค่
เพราะฉะนั้นครับม
มอบ
ะ
อบป้ายมงคลได้เลยนะนี
ค่ะ เฮงเฮงเฮงนะคะบอกคุณผู้ชมซิว่าร้านเราเนี่ยมันดียังไงคุณผู้ชมถึงต้องมาบอกอีกรอบนึงค่ะ
่
อย่างที่บอกค่ะ ใครอยากทานอาหารไทยจานด่วนแบบไม่ต้องรอค่ะ ก็สามารถมาทานเราร้านเราได้เลย สามารถ ดี ไอ วาย ได้ customize ได้ ทานเผ็ดไม่ทานผักเลือกได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเราก็คือจานด่วนตรงปกอร่อยหมดไม่ว่าหน้าไหนมาทานได้เลยนะคะ อยากให้มาชิมค่ะ
วัตถุดิบ สดๆจากจันทบุรีอันนี้ก็เด็ด
ใช่ค่ะ
เด็ดมาก
อันนี้ก็เด่นมากนะคะเออ
ใช่ครับนะฮะบอกเลยครับว่าวันนี้ครับโอ้โห happy มากจริง อยากให้พี่ก้องกับพี่พลไม่ค่อยมานะ
happy
เราจะได้มานะฮะ
นี่รายการนี้เขาของอร่อยทั้งนั้นแต่เปาบุ้นจิ้นดิฉันจองเลยนะคะ
นะ ได้เลยครับวันนี้ครับต้องขอบคุณนะคุณอิงมากๆนะครับจากร้านข้าวหน้านะขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเบรกหน้าครับยังมีความพิเศษแล้วก็มีเรื่องราวดีๆมาส่งต่อให้กับทุกคนนะครับเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
โธ่เปาบุ้นจิ้น
ก้องซดพชร์มู